นักดาอีต้องมีความซอบัรอย่ากลัวทัวร์ลงอย่ากลัวที่จะพูดความจริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบัลลิกูอันนีวะลาอายะพวกท่านทั้งหลายจงเผยแพร่จากฉันแม้จะเป็นเพียงอายะเดียวก็ตามสรุปง่ายๆจากการบรรยายในครั้งนี้นั่นก็คือนักดาอีต้องมีคุณสมบัติดังนี้มีความรู้นำพาสู่การปฏิบัติซื่อสัตย์มีมารยาทอันดีงามโดยเฉพาะมารยาทกับพระองค์อัลลอฮ์ต้องมาก่อนถ้าเสียมารยาทกับพระองค์อัลลอฮ์ทุกอย่างพังครับผมทุกอย่างพังและมีอะไรอีกเรื่องของความซอบัรนักดาอีต้องมีความซอบัรอย่ากลัวทัวร์ลงอย่ากลัวที่จะพูดความจริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบัลลิกูอันนีวะลาอายะพวกท่านทั้งหลายจงเผยแพร่จากฉันแม้จะเป็นเพียงอายะเดียวก็ตามมีความรู้เท่าใดเผยแพร่และนักดาอีไม่จำเป็นต้องเป็นอุลามาท่านมีความรู้ท่านเอาไปบอกต่อท่านเป็นนักดาอีได้ประการต่อมาต้องมีความเมตตาต่อบรรดามุสลิมด้วยกันในฐานะที่เขาเป็นมุสลิมเหมือนกันกับท่านแต่ต้องมีความหนักแน่นกับมุชริกกาเฟรท่านนบีเองเป็นคนหนักแน่นไม่ยอมที่จะให้อิสลามเลิกการเผยแผ่ศาสนาอิสลามมีบางรายงานมาบอกว่ามีมุชริกมักกะเนี่ยมาหาท่านนบีมุฮัมมัดท่านอยากได้อะไรเอาไปให้หมดเลยอยากจะเป็นคนรวยที่สุดในมักกะเดี๋ยวจะให้อยากจะได้ผู้หญิงที่สวยที่สุดเดี๋ยวจะให้อยากจะได้ชื่อเสียงที่สุดไม่มีใครมากกว่าท่านแล้วเราจะให้ทุกอย่างแต่ขอให้เลิกอิสลามเลิกเผยแผ่อิสลามนบีไม่ยอมนบีบอกว่าแม้ท่านจะเอาดวงจันทร์มาไว้ดวงอาทิตย์มาในมือขวาดวงจันทร์มาไว้ในมือซ้ายท่านก็ไม่ยอมให้อิสลามวางไปไม่กล้ายอมไม่ยอมที่จะวางอิสลามเพราะอะไรเพราะท่านรู้ว่าการงานของพระผู้เป็นเจ้าการดาวะห์สู่พระองค์อัลลอฮ์นั้นคือหัวใจและภารกิจสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงท่านเป็นมุสลิมได้เพราะจรรยาบรรณของท่านนบีที่ท่านรักษาไม่ยอมเสียอันอิสลามเพราะมีบรรดาซอฮาบะห์สืบทอดบรรดาอุลามะสืบทอดที่ท่านเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าว่าอันกุรอานเป็นกะลามุลลอฮ์เป็นพระดำรัสของพระองค์อัลลอฮ์ด้วยมติเอกฉันท์เนี่ยมาจากบรรดาอุลามะที่ได้ปกป้องด้วยท่านอิหม่ามอามัดอิบนุฮัมบันได้ปกป้องจากข้อรหานี้มีคนมากล่าวในมุอ์ตะซิละห์และญามียะห์บอกอันกุรอานนั้นเป็นมัคลูกสิ่งถูกสร้างท่านอิหม่ามอามัดอิบนุฮัมบันในยุคนั้นกษัตริย์มาบังคับบอกจะบอกไหมอันกุรอานเนี่ยคือสิ่งถูกสร้างอิหม่ามอามัดอิบนุฮัมบันบอกไม่ยอมอันกุรอานคือกะลามุลลอฮ์จนกระทั่งเกิดมติเอกฉันท์ประชาชาติอิสลามว่าอันกุรอานคือพระดำรัสของพระองค์ทั้งเสียงและอักษรที่ท่านอ่านอันกุรอานเนี่ยคือกะลามุลลอฮ์ไม่ใช่สิ่งถูกสร้างสิ่งที่อิหม่ามอามัดอิบนุฮัมบันยอมโดนโบยมาเป็นร้อยทีจนกระทั่งกลายเป็นว่าท่านไม่รู้สึกโดนลงโทษโดนโต้เถียงลุมจากพวกบิดอะห์10 กว่าคนลุมโต้อิหม่ามอามัดอิบนุฮัมบันเรื่องนี้ท่านไม่ยอมเปลี่ยนจุดยืนของท่านจนกระทั่งเกิดมติเอกฉันท์ว่าอันกุรอานคือกะลามุลลอฮ์นี่คือความเสียสละของอุลามะมีใครอีกอิหม่ามบัรบาฮาลีความมีจรรยาบรรณของท่านยอมที่จะบอกว่าอันกุรอานนั้นคือกะลามุลลอฮ์พระดำรัสของพระองค์อัลลอฮ์ไม่อนุญาตให้โค่นล้มผู้นำมุสลิมเหมือนกลุ่มญะมาอะห์อิควานันมุสลิมูนที่มี อะกีดะห์บางส่วน หรือมีจุดยืนมันฮัจของพวกเขาให้โค่นผู้นำมุสลิมได้